แนวทางการรักษาความปลอดภัยทางดิจิทัลนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เมื่อเทคโนโลยีเจริญขึ้น สิ่งที่เป็นด้านลบหรือว่าสิ่งที่มิจฉาชีพนะ ก็ใช้ เทคโนโลยีในการเป็น หาประโยชน์ หรือเป็นก็จะเป็นภัยคุกคามต่อคนปกติผู้ใช้ปกติเราเนี่ย ก็ต้องเรียนรู้วิธีวิธีการที่จะ รักษาความปลอดภัย อันนี้เป็นหัวข้อหนึ่งของ เอ่อ การบริหารทางด้านสารสนเทศเลยนะ อันที่อันแรกเนี่ยข้อแรกเนี่ยเราต้อง เรียนรู้เกี่ยวกับภัยคุกคามทางออนไลน์ใหม่ๆนะฮะ ต้อง เรียนรู้จากสื่อต่างๆนะฮะ ข่าวสาร บทความนะฮะเพื่อให้ ทันกับ ภัยคุกคามใหม่ๆ โดยเฉพาะพวก call center ในปัจจุบันเนี่ยมี วิธีการที่แยบยลจนหลอกเหยื่อได้อย่างสนิทเลยนะฮะ ข้อสองใช้รหัสผ่านอันนี้เป็นการรักษาความปลอดภัยแบบทั่วๆไปของระบบสารสนเทศและคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือ ใช้รหัสผ่านที่ปลอดภัยนะฮะ รหัสผ่านเนี่ยก็มี แนวทางมีวิธีการหรือว่ามีหัวข้อที่จะ ดำเนินการเนี่ยเช่นความยาวอย่างน้อย สิบสอง ตัวอักษรนะฮะ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะตัวเลข สัญลักษณ์พิเศษ ไม่ควรใช้รหัสผ่านที่เดาง่ายเช่นวันเกิดเบอร์โทรศัพท์ข้อมูลส่วนตัว ควรเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นประจำทุก สามถึงหก เดือนอันนี้ในทาง หลักการก็ <laughs> มันก็ปลอดภัยนะแต่ว่าในทางปฏิบัติอาจจะยุ่งยากแล้วก็เรามักจะลืมง่ายเราจะต้องเก็บ password ไว้ตามที่ต่างๆบางทีก็จำจำไม่ได้ลืม แล้วก็ต้องกู้ ต้องอะไรนะ reset เอ่อ password นะฮะต้องให้แอดมินเขาทำแก้เอ่อ reset ให้เราเอ่อทำ password ใหม่อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ต้องมีบางทีต้องมี คำถามคำถามที่จะ กู้ password นะนะ แต่บางคนก็ตั้งง่ายๆนะตั้งตั้งง่ายๆแล้วก็ใช้ทุกที่เลยทุก ทุก account ที่เข้าร่วมนะ อันนี้ก็มีข้อดีข้อดีข้อเสียชั่งน้ำหนักสองทิศทางก็คือว่าถ้าทำให้มันยากมันก็คนที่จะเข้ามา เจาะระบบเจาะข้อมูลของเราก็ทำได้ยากแต่ว่า ยากมากมันก็เวลาเราลืมหรือทำหายมันก็ ยุ่งยากกับผู้ใช้นะแต่ตามหลักการก็ต้องทำนะทำให้มันยากไว้ก่อน ข้อต่อไปต้องอัปเดตซอฟต์แวร์นะ ซอฟต์แวร์ที่ล้าสมัยเนี่ยจะต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา เอ่อเช่นพวก ในระบบ ออนไลน์ของเราเนี่ยพวกตามโทรศัพท์เห็นไหมเวลาที่จะ แบงค์เนี่ยมีเอ่อแอปพลิเคชันของแบงค์ internet banking เนี่ยเขา เขาเอ่ออัปเดตอยู่ตลอดเวลาบางทีเราต้องกดคลิกเอ่ออัปอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะ ก็คือเป็นการรักษาความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะ มันจะลงโปรแกรมป้องกันไวรัสเบราว์เซอร์อะไรต่างๆก็ลงมา ทำให้การเจาะระบบมันมันยากขึ้น แล้วก็ คนเจาะพวกแฮกเกอร์ที่เจาะระบบก็ทำได้ยากขึ้นเพราะว่ามันมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลง การเจาะ เข้ามาอย่างตอนอย่างต่อเนื่องนะ ปรับนู่นปรับนี่จนแฮกเกอร์มันก็ต้องเข้ายากขึ้นนะฮะ เพราะนั้น internet banking นี่เขาเขาปรับ อัปเดตอยู่บ่อยๆ แต่ว่ามันก็ไม่สะดวกสำหรับผู้ใช้เวลาจะใช้เนี่ย จะต้องไปคลิกอัปเดต อยู่ อย่าง ต่อเนื่องเลยนะ อันต่อไปคือการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเนี่ยบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเนี่ยช่วยให้ควบคุม ข้อมูลส่วนตัวที่เปิดเผยต่อผู้อื่นนะนะ เราต้องตรวจสอบความตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและปรับให้เหมาะสมกับความต้องการนะ เช่น ตั้งค่าบัญชีโซเชียลมีเดีย ที่เป็นส่วนตัวแล้วก็ ปิดการติดตามตำแหน่ง จำกัดการเข้าถึงของข้อมูลส่วนตัวนะ มันจะให้เรา เลือกนะว่าจะเปิดเผยข้อมูล อะไรหรือเปล่า ถ้าไม่เปิดเผยก็คลิกเลือกไปนะ โดยเฉพาะตำแหน่งที่ตั้งของเราเนี่ยเราเลือกที่จะไม่อัปเดตเออไม่ ให้โชว์ที่ตั้งของเราได้นะ เช่นใน Facebook เนี่ยบางคนชอบชอบเช็คอินที่นู่นที่นี่นะ มิจฉาชีพเนี่ยถ้ามันจะตามเราเนี่ยตามได้ง่ายเลย เพราะว่าเราเช็คอินว่าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวต่อเวลาต่อมาก็มันอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยนี่คือการเปิดตำแหน่งซึ่งบางทีก็ไม่ปลอดภัยนะ การคลิก ลิงก์จาก message เนี่ยปัจจุบันไม่ไม่ปลอดภัยเลยนะ ถ้ามี message ชื่อต่างๆมาไม่ว่าจะเป็นทางการไม่เป็นทางการเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงที่จะคลิกคลิกเอ่อลิงก์เข้าไปคลิกลิงก์เข้าไปนะ ถ้าจะจะคลิกถ้าอาจจะต้องคลิกเนี่ยต้องตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ของลิงก์ก่อน แล้วก็ตรวจสอบใครเป็นคนส่ง แล้วก็ตรวจสอบนามสกุลของไฟล์ก่อนก่อนดาวน์โหลดนะฮะ จริงๆถ้าถ้าไม่ต้อง ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปคลิกเลย ยกเว้นว่ามันอยู่ คนส่งเขา เอ่อติดต่อมาคนส่งที่เชื่อถือได้ที่เรารู้จักนะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปคลิกลิงก์เลยนะฮะ ข้อต่อไปคือจะต้องสำสำรองข้อมูลไว้เยอะๆบ่อยๆนะฮะ การ สำรองข้อมูลเนี่ยจะช่วยให้เรากู้คืนข้อมูลได้หาก เกิดเหตุการณ์ที่คอมพิวเตอร์เราเจ๊งอ่ะพูดง่ายๆหรือ ข้อมูลไม่คาดฝันอื่นๆเช่น โทรศัพท์หาย หรือว่าคอมพิวเตอร์หายหรือว่าถูกขโมยอะไรเงี้ยนะ ฮาร์ดดิสก์เสีย ข้อมูลถูกลบจากไวรัสไวรัสนะ หรือถูกโจมตี จากพวกแฮกเกอร์นะ ควรสำรองข้อมูล เช่นรูปภาพเอกสารไฟล์งานเนี่ยวิธีสำรองข้อมูลมีหลายวิธีเช่นการสำรองข้อมูลบนฮาร์ดดิสก์สำรองหรือว่าใช้ cloud นะ Cloud Computing Cloud Storage การเก็บข้อมูลบนคลาวด์ก็มีข้อเสียคือว่ามันไม่ปลอดไม่ปลอดภัย พวกแฮกเกอร์เก่งๆเนี่ยมันจะเข้าไป เจาะเอาข้อมูลของเราได้ถ้าเป็นข้อมูลที่สำคัญไม่ควรจะเก็บไว้ใน ในก้อนเมฆหรือในคลาวด์นะฮะ แล้วก็เก็บไว้ในคลาวด์เนี่ยถ้ามันข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายมันต้องเสียรายเดือนนะฮะ ข้อมูลที่สำคัญก็เก็บไว้กับตัวเป็นฮาร์ดดิสก์สำรองนะตอนนี้มีฮาร์ดดิสก์ portable ฮาร์ดดิสก์นะเก็บไว้กับตัว อย่าไปไว้บนก้อนเมฆนะ ต่อไปเป็นเรื่อง การใช้ซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัยนะ ซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัยเนี่ย ช่วยป้องกันระบบระบบจากภัยคุกคามบน ออนไลน์ควรเลือกซอฟต์แวร์ ความปลอดภัยเชื่อถือได้อัปเดตได้เป็นประจำนะเช่นซอฟต์แวร์ในการแอนตี้ไวรัสนะพวก ต่อไปก็คือ การติดตามข่าวสารติดตามข่าวสารแจ้งเตือนที่เกี่ยวกับภัยบนออนไลน์นะภัยภัยเกี่ยวกับระบบสารสนเทศเนี่ย ให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และก็ภยันตรายต่างๆนะจากทางราชการหรือจากสื่อโซเชียลต่างๆนี่เป็นตัวอย่างที่หน่วยงานต่างๆเขาแจ้งเตือนนะเกี่ยวกับมิจฉาชีพนะอันนี้อยู่ใน เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยนะเขาบอกว่าอะไรบ้าง ไม่บอกข้อมูลนะไม่บอกข้อมูลส่วนตัวกับ ใคร ที่แปลกหน้าหรือไม่จำเป็น ไม่เชื่อนะไม่เชื่อ ต้องโทรตรวจสอบนะข้อมูลต่างๆต้องโทรตรวจสอบเช่นการ เดี๋ยวนี้มีเมสเสจให้ กดลิงก์เข้าไปเพื่อเกี่ยวกับธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยต้องตรวจสอบต้องโทรโทรกลับไปที่ธนาคารนะ ไม่โหลดแอปที่ได้มาจาก Official Store นะ ไอแอปต่างๆนี่ก็ ไม่ บางทีก็ไม่ปลอดภัยนะต้องต้องเช็คต้อง เอ่อคุยกับเพื่อนใคร ใครเคยใช้อันนี้หรือเปล่าไม่เคยใช้หรือเปล่านะแอปถ้าแอปที่ได้รับความนิยมก็ ก็ลองเล่นดูได้แต่ว่าแอปแปลกๆเนี่ยที่อยู่แม้จะอยู่ใน Play Store นะก็ลำบากเหมือนกันนะ ต้องเช็คอะ double check บ่อยๆ ตรวจสอบพูดคุยกับ คนผู้ใช้ด้วยกันนะ แล้วก็ไม่กดลิงก์ที่มาทาง เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือ ไลน์ แปลกๆปลอมมาเนี่ยกดไม่ได้เลยนะ กดกดเนี่ยโอ้โหเขา มันเอ่อมิจฉาชีพอาจจะเข้ามาควบคุมเครื่องโทรศัพท์ของเรานะ มันจะส่ง เอ่อ แอปพลิเคชันที่มาควบคุม แล้วก็ดูดเงินเราไปนะฮะ อันนี้เป็น ไอ้ตำรวจไปจับนะฮะแก๊งชาวจีนที่รับกดไลค์ตอนนี้กดไลค์กดกดไลค์เนี่ยมันยอดอ่ะไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแล้วนะขายสินค้าเนี่ยกดไลค์เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเพราะว่าเขารับจ้างกดไลค์ได้ รับจ้างกดไลค์ได้ก็รับจ้างทำอย่างอื่นได้ใช่ไหม ก็คืออย่างเงี้ยมี ไอ ดี ไลน์ มี อะไรนะ account ปลอมอ่ะเข้ามาคุยกับเรามาติด มาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะฮะในปัจจุบันเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องบัญชีม้านะฮะ การรับจ้างเปิดบัญชีม้าเนี่ย คือ เขาจะอะไรนะมิจฉาชีพเนี่ยจะ ใช้บัญชีม้าในการโอนเงินเข้ามานะในการทำธุรกรรมต่างๆในการสร้างความเชื่อถือและให้โอนเข้ามาบัญชีนี้อะไรต่างๆเนี่ย หลังจากเงินเข้าเนี่ยเขาเขาก็จะโอนไปที่อื่นทันทีเลยนะฮะ บัญชีม้าเนี่ย อาจถูกจำคุกสูงสุดสามปีหรือปรับ สามแสนบาทหรือทั้งปั๊มทั้งจำทั้งปรับนะหากเปิดขายให้เช่าหรือให้ยืมบัญชีธนาคารหรือซิม แก่บุคคลอื่นฮะ หากช่วยจัดหาหรือโฆษณาเพื่อให้มีการเปิดบัญชีม้าอาจถูกจำคุก สองถึงห้า ปีและปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทนะฮะ จากพระราช กำหนดการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองห้าหกหกนะ บัญชีม้านี่ เดิมนี้เราก็มีรู้นะเขาจ้างถูกนะทีให้ห้าร้อยให้ ให้เราเปิดแล้วเอาเอาบัญชีไปใช้นะแต่ว่าโทษมันเนี่ยหนัก เดี๋ยวนี้ถ้ามันมิจฉาชีพถูกจับนะเดี๋ยวนี้ก็ โดนจับกันเยอะแล้วก็ถ้าสาวมาถึงบัญชีม้าเจ้าของบัญชีม้าเนี่ย ก็โดน โดนเลยฮะโดนฟรีๆเลย โดนหนัก รายได้ไอ้ไอ้ผลประโยชน์ที่ได้มามันถูกก็ให้แค่ อะไรนะห้าร้อยเปิดบัญชีหนึ่งห้าร้อยแต่ว่าโทษมันหนักตาม ที่บอก ที่อาจารย์บอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย คุกสามปีปรับสามแสนอันนี้ให้เปิดขาย นี่นะ นี่นะโทษนะ เอ่อแล้วก็เป็นเป็นธุระจัดหาโฆษณาคุกตั้งแต่สองถึงห้าปีปรับตั้งแต่สองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะ โทษโทษ โทษไม่เบาเลยนะ แต่ว่า ผลประโยชน์หรือค่าจ้างที่เขาให้ให้เราเปิดอะ บัญชีละห้าร้อยใช่ไหม เปิดบัญชีหลายบัญชีนะสองสามบัญชี เป็นสิบบัญชีนะอาจจะได้ห้าพันแต่ว่าเวลาโทษนี่เป็นหลักแสนแล้วก็มีคุกด้วยนะฮะแล้วแต่การพิจารณา ความผิดนะ นี่ก็อันตรายแล้วสำหรับบัญชีม้านะฮะ อันนี้มาดูเบอร์โทรนะ ที่ศูนย์นะฮะที่เขา รับ สายด่วนนะฮะหนึ่งสี่สี่หนึ่งเกี่ยวกับธุรกรรมเนี่ยธุรกรรมออนไลน์เนี่ย สินค้าก็ได้นะเรื่องสินค้าบริการ ขายออนไลน์ซื้อซื้อขายออนไลน์ที่ ไม่ ยุติธรรมนะอืม แจ้งอายัด แจ้งระงับอายัดบัญชีอันนี้เน้นที่แจ้งอายัดระงับบัญชีเนาะ กฎหมายใหม่เปลี่ยนแล้วนะฮะถ้าเกี่ยวกับธุรกรรม มิจฉาชีพเนี่ย call center เนี่ย ถ้าเกิดมีการถูกหลอกเนี่ยเหยื่อถูกหลอกเนี่ย ทาง ผู้ให้ ผู้ให้ผู้บริการ โทรศัพท์เนี่ยผู้บริการ โทรศัพท์แล้วก็ แบงค์นะ แบงค์กับผู้ให้บริการ โทรคมนาคมเนี่ย พวกให้บริการโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ โดนคนละครึ่งรับผิดชอบคนละครึ่งนะกฎหมายใหม่ออกแล้วนะ ก็คือเดิมเนี่ย ไม่ค่อยรับผิดชอบกันนะก็ก็คือไม่ค่อยสนใจแล้วก็ปล่อยให้เกิดมิจฉาชีพเกิด call center มา หลอกเหยื่อได้ง่ายๆนะฮะปัจจุบันเนี่ยกฎหมายใหม่ก็ออกมาให้รับผิดชอบกันคนละครึ่ง ทั้งพวกโทรศัพท์แล้วก็แบงก์จะได้มีความระมัดระวังกันมากขึ้นนะฮะ